สวัสดีนะครับผมนะ ช่วงนี้ไม่ได้ทำคลิปนานมาก <coughs> อยู่ในช่วงโควิดด้วยนะฮะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับสำหรับการ ผ่านพ้นวิกฤตของประเทศไทยครั้งนี้ไปนะฮะ เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันหน่อยดีกว่านะครับ ระหว่าง ช่วงนี้ที่ห่างหายไปนะครับผมยังขับ GSX อยู่เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า ผมมีอะไรเพิ่มเติมเข้ามาในบ้านบ้างนะครับ วันนี้เป็นคอนเทนต์ง่ายๆนะครับ ถ่ายง่ายๆกับมือถือนะครับ ผมมาติชมกันได้นะครับ ก็จะมีตัวเดิมนะครับ พี่ฟ้าผมนะฮะ GSX นะครับหลายท่านอาจเห็นแวบๆแล้วแหละข้างๆนี่คืออะไรนะฮะแดงๆนะครับคันนี้ยังอยู่ใช้งานชีวิตประจำวันไปนะครับ ผมยังใช้ดีเหมือนเดิม นะครับดูแลรักษากันไปเรื่อยๆนะครับ ผมของแต่งไม่มีอะไรนะครับ เหมือนเดิมชิวหน้า นะครับผม Z3 Z8 ปั๊มอะเดรีนเบอร์ 17.5 คลัตช์อะเดรีน กระจก Racing Power สองข้างนะครับ การ์ดแฮนด์เริ่มซีดละ ที่เหลือก็เป็น สายถัก มูลินนะครับ ผมเป็กล้อหน้าสติ๊กเกอร์ล้อนะครับ ผมชิ้นนี้เอาไปทำคาร์บอนมานะครับ โทษทีพอดีไม่ได้เอารถออกนะครับ จอดกันหลายคัน ครับ ก็น่าจะหมดแค่นี้แหละสำหรับชุดหน้า นะครับผม ก็ ครอบข้าง ปกตินะครับรถแถมมาให้ ตัวนี้หุ้มคาร์บอนงานทำเองนะครับผม ไม่ได้สวยสักเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ก็มีเพิ่มเติมช่วงท้ายนะครับ ผมเป็นครอบท้ายของงานนุบัว นะครับ ก็จะประมาณนี้ ผมได้มาเป็นงานดิบนะ แล้วก็เอามาทำเป็น หุ้ม ฟิล์มลอยน้ำอีกทีนึงนะครับ จะดูช้ำๆดีใช้ได้นะครับ ถือว่างานสวย นะฮะ ท้ายสั้น นะครับผมตัวนี้เป็นของ New R15 New CV 150R นะครับ เอามาแปลงใส่ ฝาก็จะประมาณนี้ นะครับ แล้วก็ท่อ มิววินนะครับผมแท้นะครับคาร์บอน ปลายพีคอเป็นของ PR2 นะครับ แล้วก็ตัวนี้ spacer ยกขาหลัง นะครับ พอยกตัวนี้ปุ๊บ ขาเดิมในการจับ ไม่ได้นะครับ ต้องแปลงก็เลยเอาเหล็กรูมาทำยืดออกมานิดหน่อย ก็ใช้งานได้ปกตินะครับ ผมให้อารมณ์ที่สปอร์ตดูนิดนึง ไฟเลี้ยวครับ เปลี่ยนตำแหน่งมาติดตรงพักเท้า นะครับ ก็กันดีด ไม่แพงครับ100 กว่าบาท อ๋อตัวนี้แฮนด์ นะครับมีแฮนด์ด้วยเปลี่ยนแฮนด์ให้ต่ำลง นะครับตัวนี้ติดฟิล์มเริ่มเก่าละ แล้วก็จะเป็น ฝั่งนี้ไม่รู้จะเห็นกันไหมเนาะสเตอร์นะครับผมของร้าน KT Racing นะครับโลโก้ โซ่เป็น RK นะครับผมเป็นโซ่ทอง นะครับโอลิง ตัวอีกชิ้นหนึ่งน่าจะหมดแล้วแหละ ปั๊มล่าง นะครับ RCB ตัวนี้จะใหญ่กว่าเดิมนะครับถ้าเทียบกับของเก่า เป็น pot เดียวเหมือนกัน เป็น2 pot คู่นะ แต่จะใหญ่กว่าเดิม ตัวใหญ่กว่าเบรกจับอยู่กว่า นะครับสิ่งที่ไม่ได้ใส่ที่ตอนนี้ก็คือเป็น สายถัก นะฮะยังไม่ได้ใส่กับเซ็ตเบรกหลังใหม่ คันนี้รถใบเอกยังอยู่นะฮะแต่ช่วงนี้ ไม่ค่อยได้ขับนะครับติดโควิดจอดยาวๆแล้วก็เพิ่มเติมสมาชิกใหม่นะครับ อันนี้รถของผม มาเพิ่มอีกหนึ่งคันนะครับ CB 500 CBR 500นะครับผม ยังไม่ได้ทำอะไรเลย นะครับ มีเจิม มีอย่างเดียวที่ทำก็ ครอบแข้งนะครับงานแม็กไลเนอร์ นะครับผมในกลุ่ม500จะดูดีนะครับใช้ดีครับไม่แพง แล้วก็มียกท้าย นะครับไม่รู้เห็นไหม นี่ยกขึ้น 1.5 นิ้ว นะครับ แล้วก็จะมี บางคนหลัง นะครับที่เปลี่ยนเป็นของ CV 300นะครับเอามาแปลงใส่ ไม่ยาก แล้วก็จะมีตัว Z 400นะครับของน้องในบ้านอีกหนึ่งคัน นะครับนี้ก็จะมาประมาณนี้ รถในบ้านเยอะมากฮะ กลัวตำรวจถามครับผม ไปทำอะไรกันมาฮะมีตังค์ซื้อรถใหม่นะครับก็เป็นป้ายแดง2คันมี Z 400นะครับคันนี้เดิมสุดตัวนะครับไม่ทำอะไรเลย นะครับ CB ก็เพิ่งออก ไม่ค่อยได้ขับครับผมขับไม่ได้ฮะออกก่อนช่วงปิดโควิด ได้สัก2วันมั้งออกเสร็จแม่งปิดเลย นะครับก็มีคันนี้ที่ขับอยู่แล้วก็ คันของบาเอกนะครับ คันของบาเอกคันนี้จอดไว้นานนะไม่มีอะไรมาก กระจก ปลายแฮนด์ปั๊ม ปั๊มตู้ปลาก็ถือว่าใช้ดีนะครับ ตอนนี้ของหมดละรอบที่แล้วขายอยู่จอดไว้นาน อุยกระจก แล้วก็การขัด นะครับที่เหลือไม่มีอะไรนะฮะสติกเกอร์ล้อคอ PR2 ปลาย อาคา14 นิ้วนะครับ สติ๊กเกอร์ล้อแล้วก็จะมีตัวนี้เป็น gen ใหม่นะครับของผมมันจะเป็น gen เก่าแล้ว จะเป็น CB นะจะเป็นไททันเนี่ยจะเป็น gen เก่า แต่ของผมจะเป็น gen ใหม่ไอตัวคันของพี่เอกจะเป็น gen ใหม่ เป็น CB 150R กับ R15 เหมือนกัน นะครับตัวนี้คือไม่ต้องดัดไงตัวนี้ขาจะมาตรงอยู่ละใส่ไฟเลี้ยวตรงนี้ก็ได้แต่ของผมคือมันต้องดัด เพราะถ้าไม่ดัดคือมันจะยาวมาเยอะมาก ก็เลยดัดมาบ้านๆเลยนะครับก็อัปเดตคร่าวๆของรถที่บ้านก็จะประมาณนี้ นะครับแล้วก็มีสกูปปี้2คัน รถสาวๆที่บ้านนะครับ นะฮะประมาณนี้นะครับผมนะฮะ ยังไงก็ฝากติดตามนะครับผมจะพยายามทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะฮะสำหรับช่วงนี้ก็ คงจะไม่มีอะไรอัปเดตมากนะฮะติดโควิดให้กำลังใจกับทุกคนด้วยนะครับผมที่ติดโควิดอยู่ในช่วงนี้นะฮะยังไงก็ขอบคุณนะครับผมนะฮะฝากติดตามกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจนะครับเผื่อจะมีคอนเทนต์ใหม่ๆก็น่าจะมีทั้งของตัว คนบ้านะครับผม GX 150 S 150นะครับ คนดีนะครับ CB 500นะครับ CBR 500R แล้วก็อาจจะมีตัวนี้นะครับผมในการที่น้องเขาจะทำอะไรอาจจะลงมาบ้างนะครับเป็นตัว Z400 นะครับ งั้นก็ฝากขอบคุณด้วยนะครับผมนะครับเป็นกำลังใจทุกท่านนะครับผมย้ำอีกรอบนะฮะเราจะผ่านไปให้ได้นะครับกับช่วงโควิดแบบนี้นะขอบคุณนะครับผมที่รับชมขอบคุณครับช่วงนี้คงจะเป็นคลิปสั้นๆนะครับผมไม่มีอะไรมาก นะฮะเรามาอัปเดตให้ดูกันนิดหน่อยนะครับว่า ทำอะไรกันไปบ้างนะครับผมเรา ยังอยู่นะฮะยังไม่ได้ไปไหนยังไงก็ฝากขอบคุณด้วยครับสวัสดีครับ